ทุกคนฟังเพลงรักเดียวหรือยังฮะโยโย่เอ้ยหวัดดีต่อ ทุกคนฟังเพลงรักเดียวหรือยังครับ อ่าฮะอันยอง ดีครับ เหมือนไม่ได้เจอกันนานมากนานก็ผมไม่ได้ไลฟ์เลยอ่ะ กำลังดูย้อนหลังในทวิชเอ้ย หนึ่งนะ ใส่เฟกดีว่า นี่ โน่จะดูโน่เหรอ น้องนอน นี่อะไรอ่ะนี่สิวเนี่ย น้องนอนอยู่ น้องพันธุ์สวัสดีครับ น้องนอนอยู่เข้าใจป่ะ น้องนอนอยู่ ไม่ดูหรอก หิวข้าวคิดถึงแมวหิวข้าว แขนดีขึ้นแล้วใช่ไหม ทำแบบนี้ไม่ได้อ่ะ แต่แบบขยับซ้ายขวาได้ หน้าสดก็หล่อนะพี่อูไม่เอา ไม่เอาเราจะไม่เปิดหน้าสดพอเราเปิดหน้าสดอ่ะมันไม่รอดหรอก มันจะตายนะทุกคน ไม่รอดหรอกอืม โน่หลับอยู่ครับทุกคนโน่หลับแบบป๊อกเลยพี่อูคิดเอ้ย พี่อูคิดจริงเหรอ อ้าว จิตคิดเหรอเนี่ย คือเดี๋ยว ยังไม่ได้กินเลยครับเมื่อกี้เพิ่งสั่งข้าว จิตคิดเหรอเนี่ย หายคิดแล้ว ไม่คิด อ้าว บาดาบาดาบาดาบีไหนใครบอกคิด ไหนใครหลอกพี่อู ไหนใครหลอกพี่อู ไม่เป็นอะไรแล้วครับ แค่จะมาบอกว่าคิดถึงนะครับทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงรักเดียวด้วยนะฮะแล้วก็ เฮ้ย ตามติ่งภาคสนามครั้งแรกกับวงตอนออนดมจนปลดลาไซคอนอุ๊ย ไปแล้วไปกินข้าวแล้วอย่าลืมไปกินข้าวนะครับทุกคน ล้มได้ยังไง เราเป็นอยากเป็นคนเท่ไงเราก็เลยสไลด์ สไลด์แขนมันล้มไงมันก็เลยล้มแบบป๊อกเลยเรียบร้อยเกม บาดาบาดาบาดาดี baby อย่าลืมไปฟังเพลงรักเดียวนะครับทุกคนภายในใจมีรัก เก้าจุดเจ็ด หมื่นแล้ว ไม่ขยับเลยอ่ะพอขยับแล้ว เต้นให้ดูก็ได้ Yeah อ่าฮะ ไฟมันไม่ติดแล้วทุกคน ฉันจะเริ่มเธอก็รอ
พอฉันจะเพิ่มเธอเองก็พอแต่แอบเข้าใจแต่ก็ไม่ค่อยถูกคอเป็นอยู่ประจำแต่ก็ไม่คิดจะท้อ
ใจ อ๋อ เป็นคู่
เป็นคู่กันต้องสู้หน่อยให้รู้
เสียงเลมอนเพราะจัด
มากมายในทุกๆวันไม่มีใครแทนที่เธอกับฉันเข้ามาเลยแต่เธอนั้นพร้อมจะไฟ
สว่างไปหรือเปล่า
กันแล้วเราเป็นไดนาไม
สว่างไปหรือเปล่า
มีเหตุผลและฉันต้องการจะใช้
ก็ไม่อยาก
จะเดาแล้วว่าจะคิดอะไรตอนนี้
หรือว่าเธอแค่อาจจะอยากลองดี แต่ฉัน
ภายในใจมีรักเดียวไม่เคยจะคิดเลยว่าเป็นเราที่ต้องมาข้องเกี่ยวต่อให้ทะเลาะกันไปแต่ข้างในใจก็ยังเลี้ยวมอง
เจลเป็นคนแปลกครับ
ทุกวันและขอแค่เพียงเธอเคียงข้างกันมันก็ คงเสียเหมือนกับฉันอยู่ในเกมคนที่แชทไม่มีฉันในเกม
เหรอ
แต่ว่าเธอคอยเข้ามา entertain ทำให้ฉันรู้สึกมันก็ไม่เป็นตัวเองและกลับไม่ได้เหมือนอยู่ในวันเวมีแต่คอยวุ่นวายในเวลาวังเวงชอบมาทำเป็นเก่ามาออกลูกนักเลงถ้าต้องการรักเดียวเราก็ลองชัดเจน If you feel the same
ก็เข้ามาเลยเธอเธอนั้นพร้อมจะไฟระเบิดใส่กันไม่เราเป็นไหนนะไหมถ้ามีเหตุผลแล้วฉันต้องการจะ
ใช้ก็ไม่อยากจะเดาแล้วว่าจะคิดอะไร
ตอนนี้
หรือว่าเธอแค่อาจจะอยาก
ลองดี แต่ฉันภายในใจมีรักเดียว
ไม่เคยจะคิดเลยว่าเป็นเราที่ต้องมาข้องเกี่ยว ต่อยทะเลาะกันไปแต่ข้างในใจก็ยังเลี้ยวมองพร้อมจะเถียงกับเธอทุกวันและขอแค่เพียงเธอเคียงข้างกัน
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ภายในใจมีรัก
รักเดียว
คิดเลยว่าเป็นเราที่ต้องมาข้องเกี่ยว ต่อยทะเลาะกันไปแต่ข้างในใจก็ยังเลี้ยวมอง
พร้อมจะเถียงกับเธอทุกวันและขอแค่เพียงเธอเคียงข้างกันมันก็
ถ้าเธอคิดเหมือนกัน
ขอแค่เพียงเธอเคียงข้างกัน มอกบังมอกบังคืออะไรครับมอกบังให้ดูหน่อย什么意思啊，好看哦。为什么你好？你很好看，真的吗？真的吗？我很开心。你说，你说这样子，你说，你说，你说，不是说，我的发音越来越不好了，怎么样？怎么办呢？怎么办呢？嗯，อ่ะอยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับผมไม่รู้ว่า birthday นะครับผม birthday เขาเรียกว่าอะไร birthday ลาซาด้าไม่รู้จะมีอะไรเหมือนกัน อืมจะมีอะไรนะเราจะได้ไปทำอะไรนะ ดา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 ดี ลดอู่ได้ไหมช่วงนี้ยายน้องหล่อมากพี่อู่น่ารักขึ้น <laughs> เขาเรียกว่าเราอาจจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแต่ละคนมากขึ้นดีกว่าอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะยิ่งอยู่ไปยิ่งเห็นคนอีกมุมหนึ่งไงอะไรอย่างนี้ต้องบอกแบบนี้โอ๊ยเจ็บคอ อันยองครับผม ค่ำนี้กินอะไรดีพี่อู ไก่ ไก่ย่าง อันยองฮาเซโยเอาเกาหลีเขาสู้เหรอพี่อูก็สู้นะ เย้ 可爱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 ลองมองไปบนฟ้า
เธอจะเห็นดวงดาวที่ทอดไกล เธอเห็นเหมือนฉันไหม
อูเจลได้ไหมไม่ได้
แสงดวงดาวที่ทอดยาว
ท้องฟ้าเนภา ทุกคนไปดีกว่าแค่จริงๆอยากจะมาบอกทุกคนว่าเออไม่เป็นไรแล้วนะเผื่อแบบ มีคนยังเป็นห่วงอยู่ว่าเอ้ยต้าห์อู๋เป็นไงบ้างแขนอะไรเงี้ยครับก็ สบายดีแล้วนะครับผมก็มันขยับได้แล้วคือไม่ได้เป็นอะไรที่กระดูกนะฮะเป็นที่กล้ามเนื้อมันเคล็ด นะฮะที่ใส่เฝือกเพราะว่าแบบ หมอเขาเป็นห่วง ว่าแบบว่าเออแบบกล้ามเนื้อเป็นงูนี้ยังไม่อยากให้ขยับเยอะแต่ว่าตัวเองอูอูรู้สึกว่ามันมันโอเคละ อ่า เออ โอเคแล้วนะเสียงปกติยังยังแล้วทุกคนช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่าได้นอนเยอะพอได้นอนเยอะเสียงมันเหมือนแบบมันกำลังซ่อมแซมนะฮะก็ไม่ใช้มันเยอะ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วทุกคนก็อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับรู้ไหม รู้ไหมครับอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะฮะ我可以爱你吗？为什么不会？会可以吧？ถอดเฝือกแล้วโอ้ยพี่อู๋ไม่ได้ใส่เฝือก พี่อู๋ใส่แค่แบบเฝือกอ่อนอ่ะก็ใส่เราก็รู้สึกว่าต้องอาบน้ำก็เลยถอด สู้ๆนะทุกคนกับทุกเรื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปด้วยเพลงนี้
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง
นานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝัน ความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มี ไว้ให้แยกใจ รู้ว่าเธอยังไม่ไป คีร้องดีด้วย พี่คาโต้สวัสดีครับ เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงเราเคยมีความฝันความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากอยากรู้แต่เธอยังไม่ไป Nobody know มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันมากกว่านั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี Oh baby เห็นรูจมูกชัดมาก ขอบคุณทุกนาทีดูขี้มูกไปก่อนนะขอแค่ก่อนนะสวัสดีน้องเฟิร์สเฟิร์สมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ เมื่อสายขอโทษที่สุดท้าย กลายเป็นคนที่ทำให้เสียเธอไป ได้แค่หวังลึกๆในใจ ให้เธอโชคดี เคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึง เราเคยมีความฝันความสุขร่วมกันครั้งหนึ่งแต่เส้นทางชีวิตที่มีขีดไว้ให้แยกจากวันนี้ถ้าเธอยังไม่ไป โอ้โหเสียงแตกมาก Nobody know มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินลงทางกันนานกว่านั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันตรงนี้ จะได้พบอะไร Nobody know Oh ไปไกลได้แค่ไหน เสียงไม่มีแล้ว <coughs> ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น Nobody know หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถ้าเวลาที่ลืมตายังคงมีมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี วิ สวัสดีครับผม ไปละ อยู่ข้างกันคงดี ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย